ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทักทายแล้วก็ พูดคุยกันนะครับพอดีก็ได้รับไลน์จากเพื่อนที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เขาก็ส่งข่าวข่าวมาให้ดูเป็นปกตินะครับ วันนี้จะมาพูด ถึงราวที่ วันที่สาม ที่ผกรได้โจมตีฐาน เรือการชุดจรยุทธ์ของฐานพรานสี่ห้านะครับ ซึ่งมีกำลังพลภายในริมแม่น้ำตากไบครับคือตาบานะเรียกตาบาเนาะ ซึ่งผมเคยไปปฏิบัติหน้าที่ที่นั่น สามจังหวัดสี่อำเภอนี้คือไปมา ทั่วแล้วนะครับ ที่จำได้แถวตาบามันจะ มีแม่น้ำกั้นนะที่ เขาที่ว่าที่ลกเส้นโคลมาตากไบจะมี แม่น้ำแคบๆกั้นระหว่าง มาเลกับไทยสามารถพายเรือข้ามได้ หรือว่ายข้ามหรือถ้ามันแรงจริงก็เดินข้ามเหมือนช่วงมีโรคระบาดใหม่ที่เขา ที่ที่เดินข้ามมา ซึ่งผมเคยไป ทำงานจรยุทธ์อยู่ที่นั่น ก็หลายเดือนเหมือนกันครับ มูโนะมั่ง ตาบามั่ง โคลกบางทีก็ไปนอนพักที่มหาวิทยาลัยการอาชีพโคลก ครับมันไม่มีที่พักไปพักอยู่บนที่เขา ก่อสร้างมันเสร็จก็ลงมาตั้งด่านในบริเวณช่วงนั้นก็ มีการวางระเบิดเสาไฟฟ้าเยอะเหมือนกันก็น่าจะเก้าลูกนะ ช่วงที่ชุดจรยุทธ์ก็ผมถอนตัวมาเข้ามานอนพักข้างในมันก็ออกมาวางน่าจะข้ามแม่น้ำมาเลย ครับผูกไว้ที่เสาไฟแล้วตรวจเจอแต่กลางคืนนะครับแต่ ต้องรอแสงสว่างเป็นหน้าที่ของ ยู ดี เข้าไปตรวจสอบ เดี๋ยวมาพูดคุยครับ
ก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับครับ ก็จากการสอบสวนในที่เกิดเหตุ ทราบว่าช่วงเกิดเหตุขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดจรยุทธ์ ของร้อยทหารพราน สี่ห้าหนึ่งสี่นะครับของทหารพรานที่สี่ห้าซึ่งรับผิดชอบ เขตนาลาแถวตามใบนะครับ ที่เป็น พระตำหนักนะพระตำหนัก อยู่ที่นั่นนะครับ จำนวนแปดนายกำลังแยกย้ายกันปฏิบัติหน้าที่ ตามปกติ ก็ได้มีคนร้ายคาดว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้าคน เขาเอาอาวุธครบมือ แล้วก็ระเบิดแสงเครื่องแบบไปบอมซึ่งเป็นแบบที่ ผลิตขึ้นเองนะครับ ว่าก็น่าจะแบ่งกำลังออกเป็นสามชุดสามด้านนะครับจากการคาดการณ์ ซึ่งแฝงความความมืดข้ามมาจากแม่น้ำ ที่ข้ามมาจากฝั่งมาเลนะครับโคลกอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังอะไรว่ามันแคบ แล้วก็ได้ ทำการโจมตี ฐานทหารพรานนะครับโดยอาศัยความมืด โอบล้อมที่ตั้งพร้อมใช้อาวุธสงครามของอากาศของที่หามาได้แหละ ก็ได้ถล่มเข้าไปที่ เต็นท์พัก ของเจ้าหน้าที่ทหารพรานซึ่งตั้งฐานอยู่ ริม น้ำ ถนนซึ่งมันเป็นรอยต่อเป็นชายแดนแนวชายแดนนะครับ ขว้างไปบอมใส่ตั้งที่ทหาร ซึ่งคนร้ายซึ่งแอบซ่อนตัวทั้งความมืดอยู่ประเทศฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับหรือมาเลได้ใช้อาวุธปืน เอ สิบเก้า ยิงใส่ที่ตั้งของเจ้าหน้าที่ทหาร แต่กระสุนพลาดเป้ามาตกที่ กองหินนะครับทองหินที่เขานำมาเรียงไว้ริมตลิ่ง คนร้ายก็ได้ใช้อาวุธปืนสงครามยิงข้ามฝั่งไปประเทศมาเลเซียเพื่อ กดดันไม่ให้เจ้าที่ทหารพรานโผล่มายิงโต้ตอบกลุ่มคนร้ายที่อยู่ฝั่งไทยครับที่เข้าโจมตีฐานเพื่อเพื่อหวังจะยึด ยึด อ่าเพื่อจะเอาอาวุธเอาอะไร จากฐานทหารพราน แต่ก็ไม่เป็นผลเจ้าที่ทหารพรานได้ โจมตีโต้ตอบกลับไปนะครับ ซึ่งบอกแล้วว่า ตายแบบได้สู้ดีกว่าสู้ดีกว่าตายเดี๋ยวยังไม่ได้สู้นะครับ ซึ่งทหารพรานเราก็โต้ตอบกลับไปจน ฝ่ายผู้ก่อการร้ายได้ล่าถอยออกไป ตามระเบียบ เพราะถ้ารู้ว่าตีไม่ได้ห้านาทีที่เขาจะถอยนะครับ เรียกว่าเอ็นท่านอาราวีถอยไปในจุดที่ตั้งของเขา แล้วเขาหยับข้ามไปแต่นี้เขาจะข้ามฝั่งแม่น้ำไปครับน้ำมาเลแล้วกระจายกันออกแยกย้ายกัน หนีเปลี่ยนเสื้อผ้าฝากอาวุธไว้ทำที่ต่างๆ ซึ่งมันเป็นกลยุทธ์หลัก อยู่แล้วนะครับของการใช้กำลังของ ฝ่ายก่อการร้าย ก็ ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็พบเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตได้นำส่งโรงพยาบาลตากไบโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ ได้นำไปส่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่ข้ามมาข้ามไปของฝ่ายผกร ก็ไม่รู้จะแก้ไขกันยังไงก็แล้วแต่ ที่นะซึ่งถัดมาจากฐานนั้นพานก็ถ้าผมจำผิดมันก็จะมี ตชดมาอยู่หรือเปล่าตอนนั้นนะเดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบนะสมัยนั้นมันมี มีตำรวจน้ำแต่อยู่ในเขตเมืองหน่อยตำรวจน้ำ แล้วก็ตำรวจ ตอนนี้พวกนี้จะอยู่ในเมืองนะครับอยู่ในเขตติดเมืองอยู่แถวน้ำอยู่ในเขตเมือง ตั้งด่านอยู่ในเขตเมือง ทหารพรานเราก็กันดารกันดารเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่เสียชีวิตด้วยนะครับและก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ขอให้ กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่าง รวดเร็วนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปร่วมงานกันอีกครั้งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ